สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนเลยนะจ้า พบกันอีกแล้วกับช่องอีหล่าหมอนกิ่ว ค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้อีหล่าหมอนกิ่วก็จะมีสูตรเด็ดเคล็ดลับ สูตรเด็ดเคล็ดลับพี่น้องของเมนูหยังรู้บ่จ้า น้ำยำขนมจีนรสเด็ดค่ะพี่น้อง น้ำยำขนมเส้นแบบแซ่บๆลงโต พอดีมีแฟนคลับเพิ่นขอมา <laughs> ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งจักหน้อยหนึ่งค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเบิ่งส่วนผสมและวัตถุดิบกันเลยนะจ้า ส่วนแรกเป็นน้ำกระเทียมดองจ้า อันที่สองเป็นน้ำตาลมะพร้าว น้ำปลาจ้า พริกป่น ผงชูรส มะขามเปียก น้ำปลาร้า แล้วก็กะปิ แล้วก็น้ำเปล่าจ้า
14 กุมภาวัน
จ้า ส่วนผสมก็พร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาลงมือเฮ็ดไปพร้อมๆกันเลยเด้อจ้า ไปเลยจ้า มื้อนี้ใส่เตาแก๊สเด้อจ้า ขั้นตอนแรกพี่น้องเอาน้ำเปล่าไปตั้งไฟก่อนเด้อจ้า ให้มันเดือดเด้อ เฮาใส่น้ำเปล่า 200 มิลลิลิตรเด้อจ้า นี่สำหรับน้ำยำของขนมเส้นครึ่งโลเด้อจ้า กินประมาณสองสามคนเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนถัดไปใส่น้ำตาลมะพร้าวเด้อจ้า เฮาสิใส่ 3 ช้อนโต๊ะเด้อพี่น้องเด้อ เคี่ยวน้ำตาลให้ละลายก่อนจ้า ส่วนถัดไปมะขามเปียก 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ต่อไปเป็นน้ำกระเทียมดอง 3 ช้อนโต๊ะเด้อจ้า รอทุกอย่างละลายจ้า ตักเนื้อมะขามเปียกออกจ้า ส่วนผสมถัดไปให้ใส่กะปิครึ่งช้อน ตามด้วยน้ำปลาร้าประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ ปรุงรสด้วยผงชูรสตามชอบ เพิ่มน้ำปลาเพื่อความหอม 1 ช้อนโต๊ะ เคี่ยวส่วนผสมให้มันเข้ากันจ้า อันนี้มันเป็นน้ำปรุงของน้ำยำขนมจีนซื่อๆเด้อจ้า เวลาเฮายำนี่เฮาต้องมีส่วนผสมการยำอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธียำนำกันก่อนเด้อจ้า ขอชิมเบิ่งก่อนว่ารสชาติได้ไป โอเคแล้วจ้ะ นัว ตอนนี้เสร็จแล้ว พอมันเสร็จแล้ว เฮาปิดไฟก่อนเด้อค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วเด้อ ปิดไฟแล้วใส่บักพริกป่นนะจ๊ะ ความเผ็ดตามชอบเด้อค่ะ แต่อีหล่าหมอนกิ่วสิใส่ 2 ช้อนโต๊ะ บักพริกขั่วเองหอมหอมเบิ่ง โอ้ ตาแซ่บ แค่นี้ก็ได้น้ำยำขนมเส้นแบบอย่างแซ่บแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเฮ็ดยำกันเนาะค่ะเนาะ ไปเตรียมของเฮ็ดยำกันค่ะ เป็นจั่งใดจ้ะพี่น้องจ้า เรียบร้อยแล้วเด้อจ้า น้ำยำขนมจีนเฮาบัดนี้ ถึงขั้นตอนสำคัญเด้อบัดนี้ ยำเด้อจ้ะบัดนี้ สิเอามาเฮ็ดยำนี่ ใส่ส่วนผสมอีหยังส่ำใด มาเบิ่งเด้อจ้ะ เบิ่งในชามเลยเด้อพี่น้องเด้อ น้ำยำที่เฮ็ดไว้ใส่เบิดเลยเด้อจ้า เทเลยปึ้มโลด ขนมเส้นครึ่งกิโล ใส่น้ำยำส่ำนี่แหละค่ะ เพราะขนมเส้นมันสิดูดน้ำยำ เราต้องใส่น้ำยำหลายๆ ขนมเส้นครึ่งกิโลเทลงไปเลย เพราะว่าอันนี้เอาไปล้างน้ำก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ขนมเส้นมันจั่งสิเป็นเส้นจั่งซี้เด้นี่ โอ้ย สวยเห็นบ่ นี่ คลุกใส่กันวะนี่ ป๊าด ตาส่ำนี้ก็ตาแซ่บแล้ว โอ้ นี่ค่ะ ต่อไปก็บีบบักนาวลงไป ใส่บักนาวหนึ่งหน่วย คนน้ำยำก่อน บัดนี้ก็เทบึ้มวัตถุดิบเลยเด้อค่ะบัดนี้ มีปลาทู หมูยอ แล้วก็กุ้งสุกค่ะ กุ้งสะดุ้งค่ะพี่น้อง ฝั่งนี้ใส่เป็นบักพริก ใส่บักพริกสดเพื่อความสวยงาม หอมค่ะ หอมแขก ใส่ลงไปเบิดเลยที่เราเตรียมเครื่องไว้ อันนี้ผักชีฝรั่ง โอ้ย บักนาวตอนหนึ่งสิไหลลงน้ำ ฝั่งนี้เป็นต้นหอมผักชีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาว เทบึ้มลงไปเลยค่ะ ถาดใหญ่ๆ เลยมื้อนี้ รวมกันแล้วทั้งขนมเส้นทั้งเครื่องก็สิเป็นครึ่ง เอ้ย เป็นกิโลหนึ่งพอดีล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับน้ำยำที่เฮ็ดไว้หั่นนะคะ คนใส่กันบัดนี้ ป๊าด จั่งใดสิกินเหลือ <laughs> โอ้ย พี่น้อง คันพี่น้องบ่มักเผ็ดก็ลดเผ็ด ลดบักพริกลงตามชอบ ความเปรี้ยวก็เช่นกัน แบบนี้สามคนค่ะ กินอิ่ม เอ้ย แซ่บอะ แซ่บแล้วพี่น้อง แซ่บ แซ่บ แซ่บลงโตอีหลี ยำขนมจีนรสเด็ด พร้อมเสิร์ฟจ้า เครื่องแน่นๆ เน้นๆ แน่นๆ นี่ <laughs> เครื่องแน่นๆ เน้นๆ เลยค่ะ โอ้ย โรยถั่วค่ะ ปลากรอบค่ะ เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ยำขนมจีนค่ะ สูตรเด็ด น้ำยำแซ่บแซ่บ ยำขนมจีนสูตรเด็ด น้ำยำแซ่บคักค่ะ ลองเอาไปเฮ็ดกินเฮ็ดขายเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ขั้นตอนสำคัญในวันนี้ทุกคนจ้า ซิมค่ะ บัดนี้ซิม บัดนี้โยงขึ้น โยงขึ้นบัดนี้เฮา โยงขึ้นซิมนำกันบัดนี้ รสชาติมันสิเป็น โอ้ย เครื่องแน่นคัก ซิมของอีหล่าหมอนกิ่วก็สิหมุนเอาจั่งซี้แล้ววะ เดี๋ยวซิมเส้นขนมเส้นก่อน แซ่บอะ แซ่บมาก ผู้ใดบ่มักหวานมักเปรี้ยว ปรับลงตามชอบเลยจ้ะ เจอกันใหม่แค่นี้แหละจ้ะพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า ถ้ามักก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องอีหล่าหมอนกิ่วนำแหน่เด้อจ้า แล้วก็เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดกระดิ่งไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ เวลาอีหล่าหมอนกิ่วลงคลิปใหม่พี่น้องก็จะเห็นก่อนหมู่เลยเด้ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของอีหล่าหมอนกิ่วนำแหน่เด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ โชคดีมีความสุข ร่ำๆรวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 เบิดทุกคนเด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ลองไปเฮ็ดกินเบิ่งค่ะ แซ่บ อีหล่าหมอนกิ่ว